สวัสดีครับแล้วก็วันนี้กับรถ Estima นะครับที่มาแก้ไขหลังคาซันรูฟน้ำรั่วนะครับซึ่ง มีราคาแพงมากนะครับถ้าเข้าศูนย์นะครับศูนย์จะจับเปลี่ยนทั้งบานเลยนะครับของเรารื้อลงมาแล้วก็ซีลซิลิโคนชนิดพิเศษนะครับแล้วก็ทำความสะอาดร่องน้ำร่องอะไรให้ดีนะครับสำหรับ Estima ที่มีน้ำรั่วนะครับเราทำการไปแล้วหลายคันมากเดี๋ยวเรามาดูนะครับ แล้วนี่นะครับก่อนทำการนะฮะก่อนทำการ รื้อหลังคานะฮะก่อนทำการรื้อหลังคานะครับเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการรื้อแผ่นหลังคาลงมานะครับแล้วเราจะไป test น้ำกันนะครับว่า น้ำรั่วตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาหลังคา Estima ลงนะครับเดี๋ยวเราจะไป test น้ำกันนะครับว่า รั่วตรงช่วงไหนนะครับนี่นะฮะ ตอนนี้นะครับกำลัง test น้ำรถ Estima ที่หลังคาซันรูฟน้ำรั่วนะครับนี่นะฮะหลังคาเป็นพาโนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะรั่วตรงไหนนะครับ นี่นะครับ รั่วอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะไหลโจกเลยนะครับนี่นะฮะ นะครับไหลโจกเลยนะครับนี่คือการ test น้ำนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทำการรื้อเอาหลังคามาลงมาซีลนะครับแล้วนี่ครับหลังจากที่เอาหลังคาซันรูฟพาโนลงนะครับนี่ฮะเราต้องทำความสะอาดนะครับนี่นะฮะชุดโฟมที่ยุบลงมานะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะชุดโฟมที่ยุบลงมาเราก็ทำการขัดแล้วก็เอาออกให้หมดนะครับทำความสะอาดให้หมดเพื่อที่จะ ซีลยิงซิลิโคนนะครับเพื่อที่จะให้เข้ารูปนะครับนี่นะฮะเละอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับต้องขัดขูดให้สะอาดนะครับถึงยิงซิลิโคนแล้วก็จะได้ติดนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับแล้ว Estima ก็ขึ้นหลังคาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไป test น้ำกันนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราก็ยิงซิลิโคนนะครับนะฮะเกรดดีนะครับเนี่ยกันน้ำนะครับอย่างดีนะครับเพื่อที่จะให้เข้ารูปนะครับแล้วก็ แนบสนิทนะครับนี่นะฮะ ส่วนนี้นะครับเรากำลังทำการ test น้ำนะครับรถ Toyota Estima นะครับที่น้ำรั่วนะครับนี่นะฮะช่องเดิมของเขาอยู่ตรงนี้นะครับที่น้ำรั่วตรงนี้นะครับนี่นะฮะ ตอนนี้ก็เงียบเลยนะครับ ไม่มี น้ำไหลเลยนะครับนี่นะฮะ แห้งสนิทเลยนะครับ ไม่มีน้ำหยดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถ Estima นะครับแล้วก็รถที่มีซันรูฟแล้วหลังคาน้ำรั่วก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเดี๋ยวเราไปประกอบ หลังคากันนะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะทำการติดหน้าจอ Android นะครับ และแล้วรถ Estima ที่หลังคาน้ำรั่วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากชมคลิปเสร็จนะครับฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถมีหลังคาซันรูฟแล้วน้ำรั่วก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถามกันได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ